สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะเจอกันเจอกันประจำทุกเช้านะเก้าโมงตรงมั่งไม่ตรงมั่งกับเรื่องเล่าเซาซีจะมาเซาซีจู้จี้จุกจิกกับพวกแกนะผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่แล้วก็เล่าข่าวในสไตล์เจ๊ดำแบบนี้ก็อย่าลืมนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์ติดตามฉันไว้ทุกช่องทางฝากด้วยกันแล้วกันเนาะแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube Jdumofficial Subscribe สั่นกระดิ่งให้ฉันด้วยไฮไลท์เอาวันนี้วันอาทิตย์นะจ๊ะฝากไว้ด้วยกับกิจกรรมงานเสื้อบอลนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบปีนี้เลยที่สนามซูเปอร์สตาร์อารีนาหรือว่าซูเปอร์คิกเก่าลาดพร้าวแปดสิบที่ทะลุออกมาเม่งจ่ายได้นะจ๊ะก็ฝากไว้ด้วยนะงานเริ่มตั้งแต่สิบโมงจนถึงสองทุ่มตรงเลยเจ๊ดำก็จะไปด้วยช่วงเย็นน่าจะประมาณ สี่ห้า โมงก็ไปเจอกันที่งานได้ก็มีสตุ้งสตังอยากจะซื้อเสื้อฟุตบอลแท้ๆของจริงที่เป็นมือสองแล้วก็แบบคลาสสิกก็พกเงินพกอะไรไปก็แล้วกันรับรองสนุกแน่นอนคนรักเสื้อบอลต้องไม่พลาดนะวันนี้ก็ไปเจอกันได้นะเอ้าทีนี้มาดูผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนี้กันเลยก็แล้วกันนะจ๊ะไปเริ่มมาที่ฟุตบอลยุโรนันช้างเฮ้แซมเบียเป็นไงฉีกไม่ใช่ยุโรนันลีโอแล้วเมื่อคืนนะทางด้านของกรีนอีเกิลนะจ๊ะเสมอกับฟอเรสต์เรนเจอร์ไป ศูนย์ศูนย์ ไข่ไม่แตกมาต่อกันที่ฟุตบอลแอฟริกาใต้นี่พี่หลวงนี่ไม่ร้อยเลยเมื่อคืนไม่ร้อยเลยนี่เมื่อคืนยับเยินเลยโกเรนเนรูเดอร์เบิร์นนี่บุกไปเป๊ะทางด้านของสเตเลนบอร์ดสองต่อห้านี่ไม่ร้อยอย่างแรงอ้าวมาต่อกันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ชิพของน้องแม่ขี้เมานามีเบียร์ นามีเบียนะจ๊ะเมื่อคืนแบล็กแอฟริกานะก็เฉือนชนะ Eleven Arrow ไป หนึ่งศูนย์ อีนี่กลับมาเตะแล้วนะจ๊ะฟุตบอลอินเดียนะจ๊ะเป็นลีกสำรองยักหน้าแล้วก็ยักเอวกันเตะไปนะจ๊ะเมื่อคืนนะทางด้านของดาวทาวฮีโร่นะเสมอกับเดลีไปหนึ่งต่อหนึ่งนะจ๊ะยักหน้ายักเอวยักไหล่ยักคิ้วยักไม่ให้หมดเลยลีกของฝรั่งเศสเมื่อคืนลีลถล่มอาชักซิโอ สามศูนย์ บุนเดสลีกาเยอรมันนะจ๊ะเมื่อคืนนะไลป์ซิกชนะฮอฟเฟนไฮม์ หนึ่งศูนย์นะสตุตการ์ดชนะบรูเซียมึนเชนกลาดบัค สองหนึ่ง อุโดเบอร์ลินเสมอไบเออร์เลเวอร์คูเซน ศูนย์ศูนย์ แล้วก็ชาวเกศูนย์สี่เอ้ยชาวเกศูนย์สี่เฉือนแวร์เดอร์เบรเมน สองหนึ่ง กัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะจ๊ะ เอซีมิลานโอ้โหรอดตายเหมือนควายขวิดเลยตีเสมอโรม่าได้ในฐานะทีมเยือนเนี่ยนะหนึ่งต่อหนึ่งนะโรม่ายิงนำเนี่ยนาทีทดเจ็บแล้วอีมิลานยิงนาทีทดเจ็บทดเจ็บเรียกว่านาทีบ้าบาปก็แบ่งแต้มกันไปฝั่งละหนึ่งคะแนนลาลิกาสเปนนะจ๊ะเรอัลมาดริดก็ถล่มอัลเมเรียสี่ต่อสองนะตอนที่นำอัดคลิปเนี่ยบาร์ซ่าขึ้นนำเบติสแล้ว หนึ่งศูนย์ จบแบบไหนดูสกอร์ที่หน้าจอนะพรีเมียร์ลีกอังกฤษสามคู่คริสตัลพาเลซก็ชนะเวสต์แฮมสี่ต่อสามเบรนท์ฟอร์ดนะจ๊ะก็พลิกนรกกลับมาเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้สองต่อหนึ่งและปิดท้ายคู่นี้เกินห้ามใจเกินความคาดหมายเข็มขัดยาวเกินคาดเฮ้คาดเกินนั่นเองนะจ๊ะไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนก็ถล่มมาชนะวูฟแฮมตันวันเดอร์สไปหกต่อศูนย์อีกสักลูกก็ไม่ได้จะได้เท่ากันอ้าวนั่นก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนทีนี้มาดูข่าวคราวในการฟุตบอลกันบ้างนะจ๊ะไปกันที่การเทคโอเวอร์สโมสรแมนเชสเตอร์โดนไปเจ็ด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเจ๊ดำนั้นล่าสุดสื่ออย่างเดลี่เมลเขารายงานออกมาฟังหู ไว้หูได้เพราะว่าอันนี้เป็นข่าวที่ผ่านจากด้านของเรนกรุ๊ปมาบริษัทที่เป็นผู้ดูแลเรื่องการซื้อขายสโมสรแมนยูไนเต็ดเพียงแต่ว่า detail เนี่ยอาจจะฟังหูไว้สองหูได้นะโดย Daily Mail เขารายงานว่าตอนนี้กลุ่มทุนของท่านเซอร์จิมแรดคลิฟหรือว่า เอ เนออส เนี่ยกลายเป็นกลุ่มทุนที่ขึ้นมาเป็นตัวเต็งแทนที่กลุ่มทุนจากกาตาร์แล้วในการจะเทคโอเวอร์แมนยูไนเต็ดนะจ๊ะโดยทั้งสองกลุ่มทุนเนี่ยนะยื่นข้อเสนอมูลค่ากว่า ห้าพัน ล้านปอนด์ให้กับตระกูลเกลเซอร์คัดเลือกในเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนเนี่ยเป็นการ deadline อีกหนึ่งครั้งนะจ๊ะแล้วสองกลุ่มทุนก็ยื่นเข้าไปเรียบร้อยโดยเขาแจกแจงแบบนี้ว่าท่านเซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยนะยื่นไปทั้งหมด ห้าพัน ล้านปอนด์แต่เป็นการซื้อขายกับตระกูลเกลเซอร์เลยและมีงบผูกพันก็คือไอ้งบการเสริมทัพงบการบูรณะปฏิสังขรณ์สนามโอลด์แทร็ฟฟอร์ดเปลี่ยนแปลงนู่นนี่นั่นอีกประมาณ หนึ่งพัน ล้านปอนด์เบ็ดเสร็จจะจบกันที่เกือบ หกพัน ล้านปอนด์แต่ ห้าพัน ล้านปอนด์เนี่ยเข้าตระกูลเกลเซอร์หน่อๆอันนี้ท่านเซอร์จิมแรดคลิฟหรือกลุ่ม เอ เนออส เขายื่นแบบนี้นะส่วนกลุ่มทุนจากกาตาร์เนี่ยนะท่านชีคจัสซิมบินฮามัดอัลธานีเนี่ยนะเขาบอกว่ายื่นเข้าไปเนี่ยประมาณ ห้าพัน ล้านปอนด์เช่นเดียวกันแต่เป็นการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงโอลด์แทร็ฟฟอร์ดรวมไปถึงงบประมาณในการเสริมทัพเสริมทีมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ล้านปอนด์อีก แปดร้อย ล้านปอนด์คือการใช้หนี้ของสโมสรเท่ากับว่า ห้าพัน ล้านปอนด์เนี่ยจะโดนหักไป หนึ่งพันแปดร้อย ล้านปอนด์ในส่วนที่จะนำบอกเมื่อสักครู่เหลือเงินให้ตระกูลเกลเซอร์ประมาณ สามพันสองร้อย ล้านปอนด์เท่านั้นเองนั่นทำให้ตอนนี้ที่เขาบอกกันว่ากลุ่มของ เอ เนออส ของท่านเซอร์จิมแรดคลิฟขึ้นเป็นเต็งหนึ่งเพราะการนี้นี่เองเพราะเป็นเราอ่ะคนจะมาซื้อของเราบอกเราเอาไป ห้าพัน แล้วที่เหลือเดี๋ยวกูเคลียร์เองกับอีกกลุ่มว่าเอางี้ไป ห้าพัน พันหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวกูทำสนามเพิ่มนะเดี๋ยวกูทำนั่นทำนี่อีกแปดร้อยกูใช้หนี้ให้มึงเท่ากับเงินจะเหลือสู่ตระกูลเกลเซอร์แค่ สามพัน กว่าล้านปอนด์นั่นทำให้ตอนนี้ก็ต้องลุ้นกันละว่าตระกูลเกลเซอร์จะเลือกทางไหนซึ่งกลุ่มทุนกาตาร์เองเขามีเงินเยอะอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเขาไม่ชอบที่ตระกูลเกลเซอร์ก่อนหน้านี้เล่นแง่เขาไงเขาเลยทำแบบนี้ไปซึ่งก็ไม่รู้จะจบยังไงนะเจ๊ดำก็เดาไม่ถูกเหมือนกันนะรอดูแล้วกันแต่อย่างล่าสุดเนี่ยที่ไปที่อังกฤษมาไปสอบถามพนักงานของแมนยูไนเต็ดไม่เปิดเผยแล้วกันว่าเป็นพนักงานฝ่ายไหนแต่ว่าอย่างว่านะในองค์กรใหญ่ๆมันก็มีหลายคนหลากความคิดหลายคนพูดตรงกันว่าตระกูลเกลเซอร์ไม่ขายสโมสรหรอกแค่ออกมาบอกว่าจะทำขายทั้งนี้เพื่อจะเช็คมูลค่าของสโมสรเออเพื่ออะไรเพื่อจะมูลค่าสโมสรเนี่ยนะไปค้ำประกันเพื่อจะกู้เงินมาทำสโมสรเพิ่มเติมและหาเงินเข้าสโมสรเข้ากระเป๋าตัวเองเพิ่มในอนาคตนั่นเองอันนี้ก็ฟังหูไว้หูเจ๊ดำถามเข้ามานะจริงไม่จริงอันนี้เราก็ตอบไม่ได้รอดูอนาคตแล้วกันแต่ว่าเรื่องของการเทคโอเวอร์ทีมอัปเดตให้ประมาณนี้นะจ๊ะอ้าวมาต่อกันที่เรื่องราวของฮาร์รี่ แม็กไกวร์กัปตันทีมของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดของเราซึ่งเป็นกองหลังสาย content creator นะจ๊ะลงสนามไม่นานแต่ความผิดพลาดนานนานเหลือเกินนะล่าสุดเดลิเมลเขารายงานก็ฟังหูไว้สองหูเช่นกันเขาบอกว่าแม็กไกวร์ตอนนี้เริ่มจะเป็นห่วงอนาคตของตัวเองในรั้วโอลด์แทรฟฟอร์ดแล้วเพราะตกเป็นตัวสำรองถาวรถ้าวารานกับลิชาไม่เจ็บก็ไม่ได้ลงเล่นถูกไหมหรือแม้แต่ลงเล่นก็กลายเป็นตัวสำรองของวิกตอร์เดอะถอยลินเดเลฟแล้วก็ลุคเดอะเซเลนเดอร์ผอมเพรียวชอด้วยในระยะหลังนั่นเองนะทำให้เจ้าตัวคิดว่าอยากจะย้ายออกจากยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้เพราะไม่เชื่อว่าตัวเองจะได้เป็นตัวจริงและอาจจะส่งผลกระทบต่ออนาคตในการเป็นตัวจริงทีมชาติอังกฤษด้วยนั่นเองนะโดยเดลิเมลเขารายงานว่าจบฤดูกาลนี้เนี่ยแม็กไกวร์เตรียมจะขึ้นบัญชีย้ายและขอย้ายออกจากแมนยูไนเต็ดเพราะว่าอีกหนึ่งฤดูกาลข้างหน้าเนี่ยเตรียมตัวที่จะไปลุยศึกยูโร สอง องพันยี่สิบสี่ กับทีมชาติอังกฤษซึ่งเขาเนี่ยเป็นตัวหลักมาตลอดเพียงแต่ว่าถ้าไม่ได้ลงเล่นเนี่ยมันก็จะน่าเกลียดในการที่ไปเป็นตัวจริงทีมชาติอังกฤษแต่เสือกเป็นตัวสำรองของแมนยูไนเต็ดอะไรแบบนี้ก่อนหน้านี้มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยมีหลายทีมสนใจมาไกวร์นะเวสต์แฮมยูไนเต็ดก็ดีอินเตอร์มิลานโรม่าพวกนี้พร้อมยืมตัวมาไกวร์ไปโดยมีออปชั่นซื้อขาดแต่เทนฮากกุนซือหัวสวยของเราก็ปฏิเสธไปบอกว่าเฮ้ยเก็บไว้เป็นอะไรก่อนซึ่งก็คิดถูกนะเพราะหลายๆคนก็เจ็บมาไกวร์ก็มีโอกาสลงสนามแต่ถ้าจะย้ายจริงช่วงจบฤดูกาลนี้ไอ้ค่าตัวแปดสิบล้านปอนด์เนี่ยพวกแกลืมไปได้เลยไม่มีทางถึงแน่นอนสามสิบขวบแล้วไม่รู้จะเท่าไหร่แต่ขาดทุนแน่นอนแต่มันจะติดปัญหาตรงค่าเหนื่อยของมาไกวร์ที่รับอยู่กับแมนยูไนเต็ดเนี่ยสูงถึง หนึ่งแสนเก้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ทีมไหนจะจ่ายไหวในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะก็ต้องรอดูว่าสัญญามาไกวร์เหลือกับยูไนเต็ดอีกสองปีนั่นเองนะจ๊ะอ่ะส่วนโดยจะดำบอกสั้นๆนะไปเถอะไปเอาดีที่อื่นที่นี่ไม่ใช่ที่ของนายนะมาไกวร์นะนะอาจจะเก่งก็จริงกับเสื้อทีมชาติอังกฤษกับเลสเตอร์กับฮาวแต่กับยูไนเต็ด เอาไปดูกันที่กุนซือเดอะน้องเมื่อวานอย่างเยนคล็อปของพี่พรีอ่ะพี่เมืองมามาหามนอกไหนจังหวัดในกระโปรงนี่คือแชมป์แชมป์ลูกกันเนี่ยสี่แชมป์ลูกกันไม่ต้องรู้ระดับสี่ก็บอกแล้วกันแบบต้องได้ระดับเจ็ดไปเลยบอลอยู่ล่างไปเลยบอลไปล่างกันแล้วกันอะไรกันหกกี่ไปเยี่ยมไปหน่อย ลิเวอร์พูลนั่นเองนะจ๊ะล่าสุดเยนคล็อปก็ยอมรับบอกว่าทีมตัวเองน่ะชนะมาสามนัดติดต่อก็จริงนะขยับมาอยู่อันดับเจ็ดของตารางแล้วพอจะมีลุ้นเล็กๆในการลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกก็จริงในซีซั่นนี้แต่ยังเร็วเกินไปที่จะบอกว่าลิเวอร์พูลกลับสู่เส้นทางของตัวเองแล้วพ้นจากอาการโคม่าในช่วงก่อนหน้านี้ที่ชนะเสมอแพ้แพ้ชนะเสมอวนไปวนมานะโดย JK ให้สัมภาษณ์แบบนี้นะก่อนเกมที่จะเจอกับสเปอร์ในค่ำคืนนี้เขาบอกว่าเอ่อถ้าให้อัวพูดตรงๆเนี่ยอัวว่าความสม่ำเสมอของเรายังน้อยเกินไปนะกับลิเวอร์พูลในยุคของอัวเนี่ยก่อนหน้านี้เราดีกว่านี้ไอชนะสามนัดติดเนี่ยเราอย่าไปเรียกว่าเป็นความสม่ำเสมอเลยเป็นมาตรฐานเลยมันเป็นเรื่องดีก็จริงนะการเก็บชัยชนะได้สามเกมติดอ่ะเป็นการเริ่มต้นความมั่นใจเรียกกลับมาแต่ฟอร์มการเล่นอ่ะเรายังดีไม่พอไอ้ผลการแข่งขันนะโอเคชนะได้อัวรู้อัวดูอยู่แต่ฟอร์มการเล่นของนักเตะแต่ละคนหรือฟอร์มการเล่นของทีมเรามันยังไม่กลมกล่อมเพราะเราทำงานกันอย่างหนักมาโดยตลอดแต่ตอนนี้มันยังไม่ลงตัวเหมือนที่เราเคยเป็นมาอัวมีความสุขในการเก็บสามแต้มได้แต่อัวจะมีความสุขมากกว่านี้ถ้าในเกมการแข่งขันเราโชว์ฟอร์มได้ดีเรายังปรับปรุงและพัฒนาและเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ตลอดในทุกนัดที่เราลงสนามเราพยายามทำแบบนั้นอยู่เอาเป็นว่าเราต้องดุดันแบบหิวกระหายชัยชนะแล้วมุ่งมั่นเต็มที่นะรางวัลที่ดีที่สุดของทีมฟุตบอลทีมหนึ่งนั่นคือสามแต้มในแต่ละนัดนั่นคือสิ่งที่เรากำลังจะมุ่งมั่นและโฟกัสกันต่อไปอ่ะนั่นคือเยนคล็อปให้สัมภาษณ์ชัดเจนดีตลอดยกเว้นวันก่อนที่บอกว่าไม่มีอะไรให้น่าจดจำเลยสำหรับลิเวอร์พูลซีซั่นนี้นอกจาก เจ็ดศูนย์ ที่มีเหนือแมนยูจะตีกันนะครับนี่จะตีกันนะเอามาต่อกันที่ฐานอากาศขาดแต้มอย่างเชลซีกันบ้างล่าสุดหลังจากแต่งตั้งแฟรงค์แลมพาร์ดตำนานนักเตะของทีมเนี่ยนะเข้ามาคุมทัพขัดตาทัพในช่วงจนจบฤดูกาลนี้ต่อจากแกรมพอตเตอร์ที่โดนเด้งดึงเป็นลูกชิ้นในใบออกไปเนี่ยนะและห้านัดที่แลมพาร์ดคุมแพ้แม่งรวดทั้งห้านัดทำให้ตอนนี้หลายๆฝ่ายก็หวั่นใจว่าเอ๊ะจะเอายังไงเชลซีจะรอดจะอยู่จะไปยังไงไม่รู้จะยังไงกุนซือใหม่ก็ยังไม่เปิดตัวล่าสุดฟาบริซิโอโรมาโนเหยี่ยวข่าวพ่อมดตลาดซื้อขายนักเตะชื่อดังเนี่ยก็คอนเฟิร์มแล้วว่าแลมพาร์ดยังคงได้รับการไว้วางใจจากบรรดาสสในสภาที่ยกแขนให้เขารวมไปถึงสวอีกสองร้อยห้ ห้าสิบ <coughs> คนละที่กันบรรดาบอร์ดบริหารของเชลซีเนี่ยนะยกมือไว้วางใจบอกว่าแลมพาร์ดเนี่ยจะคุมทีมจนจบฤดูกาลนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนั่นเองนะจ๊ะโดยล่าสุดเนี่ยนะเพิ่งจะแพ้เบรนท์ฟอร์ดศูนย์ต่อสองนั่นเองนะในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ทำให้แบบแพ้มาห้าเกมติดเนี่ย Sky Sport ก็รายงานเช่นเดียวกับฟาบริซิโอโรมาโน่ก็บอกว่าการแต่งตั้งของผู้จัดการทีมคนใหม่เชลซีเนี่ยจะมีขึ้นภายในสัปดาห์หน้านี้แต่อนาคตของแลมพาร์ดไม่ได้ขึ้นอยู่กับกุนซือใหม่นะก็ยังคงทำทีมไปจนจบฤดูกาลนี้นั่นเองนะก็ต้องรอดูนะว่าจะเป็นยังไงเพราะเกมถัดไปเนี่ยนะคืนวันอังคารเนี่ยจะไปเยือนอาร์เซนอลไอ้เป็นใหญ่ไฟพเนียงที่ลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษแบบนะฮะถูลู่ถูกังอยู่เหมือนกันก็กดดันทั้งสองฝ่ายนะต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงแต่โรมาโน่เขารายงานว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแลมพาร์ดจะเป็นผู้จัดการทีมเชลซีจนจบซีซั่นนี้นะอ้าวทีนี้พูดถึงเรื่องผู้จัดการทีมถาวรของเชลซีก็มีคลิปของเบดัตเอ็กบาลีเจ้าของร่วมของเชลซีฐานะขาดแต้มร่วมกับท็อดโบลี่เนี่ยนะไปดูเกม เอ็น บี เอ นะที่ แอล เอ Lakers เจอกับ Memphis Grizzlies เนี่ยแล้วก็มีแฟนๆเนี่ยยกกล้องมาถ่ายแล้วก็ถามว่าเฮ้ยตกลงเนี่ยนะใครจะเป็นกุนซือใหม่ของเชลซีกันแน่เอ็กบาลีก็ถามกลับบอกว่าอ่ะแล้วเองอยากได้ใครเนี่ยพูดดิไอคนนั้นเนี่ยแฟนบอลก็บอกอยากได้หลุยส์เอริเก้แต่ว่าได้ข่าวว่าจะแต่งตั้งมาริซิโอ โปเชติโน่ไม่ใช่เหรอพี่เอ็กบาลีก็เลยขยิบตาแบบเนี้ยเออแล้วก็บอกไอ้คนหัวหน้าบอกว่าเออแป๊บนึงกูเจ็บตา ไม่ใช่เขาหยอกกันขยิบขยิบแล้วบอกว่าอืมก็ไม่แน่ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นแล้วก็เดินออกไปนั่นเองซึ่งสื่ออย่าง The Times นะเขารายงานว่าสุดสัปดาห์เนี้ยคือวันเสาร์อาทิตย์เนี้ยทางด้านเอ็กบาลีท็อตโบลี่แล้วก็มาริซิโอ โปเชติโน่และตัวแทนเนี่ยพูดคุยเจรจากันจบเรียบร้อยเตรียมเปิดตัวพอชช่วงสัปดาห์ที่จะมาถึงสำหรับการเป็นกุนซือใหม่ของเชลซีนั่นเองนะเอาไปดูอีกหนึ่งทีมฟอร์มแรงอย่างไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนของโรเบโตเดแชบี้ผู้จัดการทีมคนเก่งกันบ้างล่าสุดถล่มวูฟไป หกศูนย์ เมื่อคืนเนี่ยนะเริ่มจะหวังแล้วบอกว่าทีมของเขาเนี่ยนะเหมาะสมด้วยประการละทั้งละปวงในการไปเล่นฟุตบอลยุโรปฤดูกาลหน้าไม่ว่าจะเป็นยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกยูโรปาลีกหรือแม้แต่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนั่นเองนะโดยเดแชบี้เนี่ยนะให้สัมภาษณ์กับ บี บี ซี หลังจบเกมที่ยอดเยี่ยมเหลือเกินฟอร์มของลูกทีมเขาถล่มวูฟ หกศูนย์เขาบอกแบบนี้บอกว่า
อ่าบี้บอกตรงๆเลยนะบี้ไม่เคยกังขามอของนักเตะของพวกเราเลยคำตอบก็คือ หกศูนย์เนี่ยเป็นยอดเยี่ยมมากนะก็ไม่ได้ประหลาดใจอะบี้เนี่ยรักนักเตะของบี้อยู่เสมอนะก็เป็นเกียรติมากที่ได้คุมพวกเขาอะนะบี้พูดตรงๆนะบี้เป็นคนไม่ปิดบังเลยนะนักเตะของเราเล่นได้อยู่ในฟอร์มที่โคตรจะมหัศจรรย์เลยวันนี้คือเกมที่ดีที่สุดในชีวิตของบี้ในการเป็นโค้ชเลยหลังจากนี้นะเราจะเตรียมตัวเจออีกหลายต่อหลายทีมนะเราน่าจะได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปนั่นคือเป้าหมายของเราแล้วเราจะได้เห็นกันนะเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากและมีความท้าทายในการลุ้นพื้นที่ยุโรปถ้าเราทำได้จริงเนี่ยนะเราต้องเล่นสไตล์เดิมอย่าเสียตัวตนไปแม้จะได้เล่นบอลยุโรปแล้วก็ตาม
โอ้ยโอ้ยนั่นคือโรเบโตเดแชบี้นะจ๊ะอืมอ้าวไปต่อที่หนึ่งคนนะที่แม่กลับมาคุมทีมรอบนี้ฟอร์มดีเหลือเกินสำหรับปู่รอยรอยฮอตยาวเฮ้รอยฮอตสั้นนั่นเองจ๊ะในวัยเจ็ดสิบห้าขวบเนี่ยเจ้าตัวยอมรับบอกว่าตอนนี้โอ้ยพาเลซเนี่ยนะรอดตายแล้วไม่น่าจะตกชั้นแล้วตอนนี้อยู่ที่ลูกทีมแล้วหลังจากเก็บได้สี่สิบคะแนนตอนนี้น่าจะปลอดภัยในพรีเมียร์ลีกว่าจะเก็บแต้มเพิ่มได้มากน้อยแค่ไหนในช่วงที่เหลือของซีซั่นนี้นะโดยตอนนี้พาเลซเนี่ยขยับมาอยู่อันดับสิบเอ็ดนะหกนัดหลังสุดที่ปู่รอยคุมทีมเนี่ยชนะถึงสี่เกมนะแล้วแต้มเหนือโซนตกชั้นอยู่สิบเอ็ดคะแนนจากสี่นัดที่เหลือซึ่งก็น่าจะปลอดภัยแล้วเพราะพรีเมียร์ลีกเนี่ยสี่สิบแต้มเนี่ยถือว่าน่าจะรอดตายเหมือนควายขวิดนะจ๊ะโดยปู่รอยให้สัมภาษณ์หลังจบเกมแบบนี้นะเขาบอกว่าเออปู่ก็บอกเลยว่ามันจริงๆจังๆปู่พูดตรงๆ สองสามเกมบางทีเราเหลืออยู่ในช่วงท้ายฤดูกาลนี่ต้องไปหนีตายกันใช่ไหมล่ะแต่ว่าตอนนี้ ปู่ก็บอกนักเตะว่าเราน่าจะรอดแล้วละเราไม่ต้องไปลงไปยุ่งกับการหนีตกชั้นทีนี้แต้มที่เหลือจะเก็บได้มากน้อยยังไงก็อยู่ที่ตัวนักเตะเขานะปู่ก็ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ว่าเขาจะทำได้ดีแค่ไหนเอาเป็นว่าที่เหลือเนี่ยนะก็อยู่ในมือนักเตะละเราก็จะทำให้ดีที่สุดก็แล้วกันขอโอกาสให้เราได้ทำกันเลยเราทำแล้วทำอยู่แล้วเราก็ทำต่อด้วยกับการหนีตายในพรีเมียร์ลีกนะหนูนะอืมนั่นคือปู่รอยฮอดสันนะอย่าคิดเป็นคนอื่นนะอ้าวไปดูกันที่คนโลภละโมบสองพันยี่สิบสามกันบ้างแล้วกันอันนี้หยอกหยอกนะสำหรับอิลคายกุนโดกันกัปตันทีมของเรือรบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ล่าสุดให้สัมภาษณ์นะหลังจากที่ตอนนี้ซิตี้อยู่ในตำแหน่งที่ดีที่จะแซงไอ้เป็นใหญ่แฟนบอลอาร์เซนอลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ในซีซั่นนี้หลังจากถล่มอาร์เซนอลไป สี่หนึ่ง เมื่อวันก่อนจะดำอยู่ในสนามเล่นโคตรดีในซิตี้กุนโดกันบอกเลยว่าตอนนี้พวกเขาเนี่ยอยากจะคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมากกว่าพรีเมียร์ลีกเพราะยังไม่เคยได้ถ้วยหูยักษ์มาครองนั่นเองนะจ๊ะดูกุนโดกันให้สัมภาษณ์กับสกายสปอร์ตแบบนี้นะบอกว่าอืมถ้าต้องให้การเลือกเนี่ยนะว่าจะเอาถ้วยรางวัลไหนกันขอเลือกถ้วยที่เรายังไม่เคยได้ก็แล้วกันนะเพราะอะไรรู้ไหมประวัติศาสตร์ในการเล่นแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเย่าเยือนเนี่ยมันคือ ห้าสิบ ห้าสิบ เลยนะแต่การเจอกับมาดริดเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกพวกเขาเนี่ยเก่งมากในถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกนะความสำเร็จของพวกเขาเนี่ยเราเองซิตี้เองเทียบไม่ติดเลยเพียงแต่ว่าเราอ่ะมีวิธีเหมือนกันเราก็รู้แล้วเราเคยผิดพลาดมาในซีซั่นก่อนนะหวังว่าสองเกมที่จะเจอกับมาดริดในรอบรองชนะเลิศจะเป็นเกมที่ดีของพวกเราและเกมที่ดีของแฟนบอลเรือใบสีฟ้าแต่ได้ให้การเลือกการเลือกแชมเปี้ยนส์ลีกอ่ายังไม่เคยได้เลยอยากได้เนาะอ้าวไปดูสื่ออย่างเทเลกราฟรายงานฟังหูไว้สองหูนะจ๊ะเขาบอกว่ากัปตันทีมชาติอังกฤษของท็อตแนมสเปอร์พรรคพลังประชากาอย่างแฮร์รี่เดอะเฮอริเคนเนี่ยเตรียมจะอยู่กับสเปอร์ต่อไปแต่จะอยู่จนจบสัญญาฤดูกาลหน้านะ สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ แล้วจะย้ายทีมแบบฟรีๆเพราะว่าตอนนี้จะย้ายสเปอร์ก็ไม่ยอมขายไอ้คันจะต่อสัญญาใหม่สเปอร์ก็ไม่ยอมให้สัญญาที่เขาต้องการเพราะว่าในวัยสามสิบขวบเนี่ยสเปอร์ก็มองว่าแฮร์รี่เคนเนี่ยอยู่ในช่วงขาลงแล้วอะไรแบบนี้ส่วนจะขายเนี่ยก็อยากได้หนึ่งร้อยล้านปอนด์ซึ่งก็มีแค่ทีมเดียวเท่านั้นที่ซื้อได้ไม่ใช่ทีมพ่อใครทีมเจเองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะโดยเทเลกราฟเขารายงานว่าเคนเนี่ยเตรียมจะอยู่กับสเปอร์ต่อไปและไม่มีการต่อสัญญาใหม่รวมไปถึงก็ไม่ย้ายออกด้วยรอจนหมดสัญญาในช่วงจบฤดูกาลหน้าค่อยย้ายทีมแบบฟรีๆนั่นเองนะสำหรับดาวยิงที่ยิงทะลุสิบห้าประตูทุกฤดูกาลติดต่อกันมาเก้าปีเต็มแล้วสำหรับเดอะเฮอริเคนซีซั่นนี้สี่สิบสี่นัดจากทุกรายการยี่สิบหกประตูกับห้าแอสซิสต์ก็ยังคงฟอร์มโดดเด่นเหมือนเดิมนะจ๊ะแหมแต่พอดีว่าไอ้เดอะฟาลันเออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์มันโหดกว่าแต่ทำให้ฟอร์มของเคนเนี่ยดู drop ไปซึ่งจริงไม่ได้ drop เลยอยู่ในมาตรฐานเหมือนเดิมเปี๊ยบก็ต้องรอดูนะว่าสเปอร์จะกล่อมเคนให้อยู่กับทีมต่อต่อสัญญาใหม่ได้ไหมหรือจะขายเคนในช่วงเหลือสัญญาอีกหนึ่งปีกับทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ให้กับทีมไหนรอลุ้นกันแล้วกันนะจ๊ะควิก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 ยูไนเต็ดต้อนรับจ้ะอ้าวไปดูเรื่องราวของทีมไร้ปัญหาการเงินอย่างบาร์เซโลเน่บาร์เซโลนากันบ้างกุนซือคนเก่งตำนานนักเตะพวกเขาอย่างชาเบียร์นันเดสเนี่ยตอนนี้คุมทีมเตรียมจะคว้าแชมป์ลาลิกาสเปนอยู่นะเจ้าตัวบอกว่ายังไม่มีใครในสโมสรคุยเรื่องราวของเพื่อนซีของเขาอย่างเลโอเนลเมสซี่ในการจะกลับมาสู่ทีมอีกครั้งหนึ่งเพราะจะรอให้คว้าแชมป์ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยพูดคุยเรื่องนี้เพราะจะได้เห็นภาพกันชัดขึ้นนะโดยชาเบียสัมภาษณ์แบบนี้นะเขาบอกว่าอืม ก็ไม่นะหลายคนถามว่าบีต้องการเพื่อนซี่กลับมาไหมเนี่ยมันจะเกิดหรือไม่เกิดเนี่ยไม่รู้เลยเราโฟกัสแค่เกมต่อเกมแล้วก็การคว้าแชมป์ลีกเท่านั้นเองนะหลังจากคว้าแชมป์ลีกได้ถ้าเราทำได้เราจะมั่นคงและมีเสถียรภาพทางการเงินมากขึ้นไอ้เรื่องการเซ็นสัญญาของนักเตะเนี่ยนะเมื่อไหร่ค่อยคุยก็ได้รอให้จบฤดูกาลนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันอ่านั่นก็คือชาบี เอร์นันเดสพูดถึงเลโอเนลเมสซี่เพื่อนรักนะจ๊ะถ้าได้แชมป์เงินถุงเงินถังก็จะกลับมาแล้วโอกาสดึงเมสซี่กลับมาแขวนสตั๊ดที่คัมป์นูมันก็มีมากขึ้นนั่นเองนะเอาปิดท้ายกันที่กองหลังดาวรุ่งทีมชาติฮอลแลนด์ของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมอย่างโยเรนทิมเบอร์กันบ้างแล้วในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีเจ้าตัวเปรยแล้วบอกว่าอาจจะย้ายออกจากอาแจ็กซ์ในช่วงจบฤดูกาลนี้นะเพราะอยากจะไปค้าแข้งหาความท้าทายที่ต่างแดนหลังจากซีซั่นก่อนเนี่ยนะเตรียมจะย้ายมาแมนยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลและตัวสุดท้ายหลุยส์ฟานเกากุนซือทีมชาติฮอลแลนด์บอกมึงอย่าย้ายนะมึงย้ายมึงกลายเป็นตัวสำรองทีมชาติฮอลแลนด์นะก็เลยอยู่กับอาแจ็กซ์ต่อไปแล้วต่อสัญญาไปเพื่อให้อาแจ็กซ์ไม่เสียตัวเข้าไปแบบฟรีๆนะโดยทิมเบอร์สัมภาษณ์แบบนี้ก็บอกว่าอาการย้ายตัวก็ใกล้แล้วล่ะนะฮะเบอร์บอกเลยฮะว่ามีคนสนใจเบอร์เยอะมากเอเย่นก็แจ้งเบอร์มานะฮะแล้วก็มีข้อตกลงกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเยอะแยะเลยนะฮะปีก่อนเนี่ยอาแจ็กซ์ขอให้เบอร์อยู่เพราะว่าเบอร์เป็นเด็กบ้านเบอร์ก็เลยเซ็นสัญญาเพื่อที่ว่าอาแจ็คจะได้ค่าตัวของเบอร์ด้วยนะฮะด้วยความรักและเคารพในอาแจ็คนะฮะแต่ฤดูกาลนี้พอจบปุ๊บเราจะมาว่ากันอีกทีนะฮะเบอร์ได้คุยกับเพื่อนๆที่เล่นอยู่ต่างแดนเยอะเลยฮะโอ้โหบอกว่าอยากจะก้าวไปเหมือนเพื่อนๆทุกคนนะฮะแต่เมื่อไหร่เนี่ยก็ยังไม่รู้เอาเป็นว่าจบฤดูกาลนี้น่าจะได้คำตอบนะฮะตอนนี้ก็ยังเล่นให้อาแจ็คเต็มที่เหมือนเดิมนะฮะก็คือการแข่งขันทุกนัดยังคงเหมือนนัดชิงชนะเลิศของเบอร์และอาแจ็คเหมือนเดิมนะฮะอ้าวตามนี้รอดูกันแล้วกันนะเพราะว่าซีซั่นก่อนเกือบได้ย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วแต่ว่าก็ยกเลิกกันไปนะโดยฤดูกาลนี้ยูเรนทิมเบอร์เล่นในอาแจ็กซ์ไปแล้ว สี่สิบสอง นัดในฤดูกาลนะก็ถือว่าลงเป็นตัวหลักเลยนะเอาละนี่คือทั้งหมดของเรื่องเล่าเซ้าซี้ในเช้าอาทิตย์วันหยุดแบบนี้ก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ติดตามกันไว้ทุกช่องทางของเจ๊ดำเลยแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube TikTok ไอ จี ไลน์ แอด แอด Jdumofficial ก็ Subscribe สั่นกระดิ่ง Follow กันได้และแอดไลน์มาสั่งซื้อเจ๊ดำได้ตัวละสามร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีทั่วประเทศนะจ๊ะอีไหรอดเอ้าอวยพรกันทุกวันเลยนะอยากให้พวกแกมีความสุขมากๆกับคอนเทนต์ของฉันนะแล้วก็มีความสุขกับชีวิตตัวเองมากๆแล้วกันหยุดก็ชาร์จแบตให้เต็มที่เตรียมไปลุยชีวิตกันต่อในต้นสัปดาห์หน้าวันจันทร์ก็ยังหยุดเนาะวันแรงงานก็พักผ่อนกันต่อเนื่องแล้วกันเจอเรื่องอะไรยากๆก็ยิ้มสู้เข้าไว้เอาใจช่วยเว้ยขอพระเจ้าอวยพรพวกแกทุกคนนะแล้วกลับมาเจอกันได้ใหม่นะกับเรื่องเล่าเซ้าซี้พรุ่งนี้เช้าส่วนวันนี้ไปเว้ย